ขออนุญาตให้แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะโฟมอนชัชนันท์พบลาภค่ะพิธีกรสายมันชัชนันท์ชัชชัชชา <laughs> ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะคะให้กับบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งแล้วก็ยังทำเบื้องหลังวงการบันเทิงค่ะก็ ทั้งเขียนบท กำกับ เอ็ม วี ภาพยนตร์ละครนะคะ
เอาล่ะทีนี้อยากทราบเรื่องของความเชื่อ ส่วนตัวโฟมอนเองมีเขาเรียกมิติทางความเชื่อความคิดเห็นต่อการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ผ่านมาเป็นสายมูเนี่ยแค่ไหนยังไงบ้าง
อืม ต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องความเชื่อนะคะ เป็นคนที่เชื่อใน สิ่งที่ มองไม่เห็น แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ศรัทธาในสิ่งที่เราเชื่อว่ามีอยู่จริง แม้จะมองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงอันนี้คือเป็นคนที่ เชื่อคือเชื่อหมดหัวใจเลยเชื่อแบบไม่มีข้อสงสัย เพราะว่าเวลาที่เราเชื่ออะไรก็ตามอะค่ะ แล้วเราเชื่อแบบไร้ข้อสงสัยอะ มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างจะปรากฏขึ้นมาพิสูจน์ให้เรารู้ว่าสิ่งเนี้ย มีจริงค่ะ
และสิ่งที่โฟมอนเชื่อนะโฟมอนกราบบูชาเคารพอะไรประจำตัวฮะ
อืม ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะคือโฟมอนน่ะ นับถือพุทธมหายาน อันนี้คือต้องต้องบอกก่อนว่าเราเป็นพุทธมหายาน ก็จะศรัทธาสัทธมุริกสูตรค่ะ เป็นคำสอนใต้ฐานบัวของพระพุทธเจ้าแปดปีก่อนพระองค์ปรินิพพาน หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยิน เคยได้ยินนะคะนัมเมียวโฮเลงเงเคียวคือม่อนมาทาง นิกายมหายานนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราเนี่ย ศรัทธาสวดมนต์เป็นประจำอยู่แล้ว แต่เวลาที่โฟมอนอย่างโฟมอนจะต้องไปออกกองหรือว่าจะต้องเดินทางไปกับคณะ คณะทีมงานพระศิวลีศิลปินดาราสายบุญนะคะม่อนก็ จะมีความรู้สึกว่าทุกๆย่างก้าวที่เราไปในแต่ละที่อ่ะ นั่นก็คือพื้นที่ของพระโพธิสัตว์นั่นก็คือพื้นที่ของ อืมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเทพธรรมบาลที่เราเคารพบูชาอยู่แล้วคือสวดมนต์อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ก็จะบอกว่าเคารพ เทพธรรมบาล ทั้งสกลจักรวาลเลย <laughs> ก็ว่าได้เพราะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนไม่ว่าจะเป็นที่ที่ ที่เราเคารพอย่างเช่นพ่อปู่ ศรีสุทโธนะคะ องค์พญานาคนาคีนาคา ก็คือเทพธรรมบาลที่คอยปกป้องคุ้มครองเรา ก็เป็นหนึ่งในเทพธรรมบาล ในสกลจักรวาลที่เราเคารพศรัทธาอยู่แล้วค่ะ อันนี้คือ <laughs> ไม่รู้ว่าถ้าบอกใครจะมีใครเชื่อหรือเปล่าแต่โฟมอนเชื่อและศรัทธาแบบนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะในทุกๆย่างก้าวที่เราไปเป็นพื้นที่พุทธะค่ะ
ยกตัวอย่างแชร์เรื่องเล่าเรื่องราวที่เราประสบได้ไหมว่าสิ่งที่เรา
อืม
บูชาอยู่นั้นเนี่ย เขาได้กลับมา ช่วยเหลือเราแล้วก็พลิกชีวิตซึ่งเราเคยทุกข์ยังไงอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
โอ้ ถ้าให้พูดเรื่องความทุกข์เนี่ย ทุกข์มาก คือ จริงๆแล้วความศรัทธาเนี่ยนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เวลาที่เราขอเวลาที่อธิษฐานเนี่ยไม่ใช่ว่าขอปุ๊บได้ปั๊บนะทุกคนต้องเข้าใจดีๆนะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เวลาที่เราขออธิษฐานเนี่ยหลายครั้งที่ฟูมอนน่ะ ได้ประสบมาก็คือจะถูกทดสอบ คือไม่ใช่ว่าแบบ ขอเรืออธิษฐานแล้วเราได้เลยไม่มี ไม่มีจริง แต่สิ่งที่มีจริงคือจะถูกการทดสอบ ว่าเราจะสามารถข้ามอุปสรรคไปเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการได้หรือไม่นั่นก็คือเป็นการทดสอบความศรัทธาของเรา มีค่ะมีคืออย่าง วิกฤตโควิดก็ได้ค่ะเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ที่แบบ เห็นภาพง่ายๆโควิด ปกติเราเนี่ยก็เจ้าแม่อีเวนต์เลยไปแบบ คิวพิธีกร เอ็ม ซี เนี่ยมาแบบว่า งานต้องแน่นๆกันเลยอะ พอวิกฤตโควิดมา organize เอ่ยงาน สายวงการเอ่ยอะไรคือทุกอย่างชะงักหมด มันก็ทำให้ชีวิตเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ว่าในความศรัทธาของเราเนี่ยเรายังคงศรัทธาเท่ากับการดำเนินชีวิตนะคะ ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราด้วย แต่การใช้ชีวิตของเรามันก็ต้องควบคู่ไปกับสติปัญญาด้วยทำให้เรา สามารถข้ามต้องบอกว่าข้ามจริงๆข้ามพ้นวิกฤตโควิดมาได้ในขณะที่หลายๆคนเกิดปัญหามากมายด้านเศรษฐกิจในช่วงเวลาแบบนั้นแต่เราเป็นคนที่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรมาให้เพราะว่า เราเชื่อมั่นว่าเราไม่ ไม่มีวันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีทางตันไม่มีวันอับจนหนทางเพราะเราเชื่อมั่นแล้วเราก็ศรัทธาแล้วเราก็ปฏิบัติแล้วเราก็ลงมือทำนะคะ แบบสุดๆเลยก็คือไม่มีเงินเลยก็มีถึงขั้นแบบไม่มีเงินติดบัญชีก็มี แต่ท้ายที่สุดด้วยแรงด้วยแรงศรัทธาและความเชื่อของเราอะ ท้ายที่สุดก็มีเทพธรรมวานเข้ามาช่วยคำว่าเทพธรรมวานเข้ามาช่วยไม่ใช่เป็นเทพเจ้าหรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เห็นคนคนธรรมดาหรือบุคคลที่เรารู้จักเนี่ยเราก็เรียกว่าเทพธรรมบาลได้ ก็มีเทพธรรมบาลเข้ามาหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่น งานหรือแม้แต่ ช่องทางที่จะทำให้เราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อย่างเงี้ยค่ะก็มีเข้ามา โฟมอนถึงเชื่อว่าคนที่มีความศรัทธาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศรัทธากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศรัทธากับตัวเราเองเนี่ย ไม่มีวันอับจนหนทางและคำอธิษฐานของเราก็จะได้รับคำตอบด้วยแต่ทุกคนฟังให้ดีนะแต่ทุกอย่างไม่ใช่ขอปุ๊บได้ปั๊บมันจะมีช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม จังหวะที่เหมาะสม กับเรา ช่วงเวลาของเราจะได้เจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีช่วงเวลาที่เหมาะสมกับเรา และแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคำอธิษฐานของเรา ได้รับคำตอบแน่นอนนะคะ แต่ต่อให้คำอธิษฐานของทุกคนไม่ได้รับคำตอบ สุดท้ายเราเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราได้รับคำตอบมันคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะถ้าไม่ดี ท่านจะไม่จัดให้เรา <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง <laughs> ค่ะ
อยากอยากรู้ว่าวิธีการสื่อสารอธิษฐานจิตของโฟมอนเวลาเราอยากจะขอ
ค่ะ
โฟมอนสื่อสารกับสิ่งเหล่านั้นยังไงฮะ
โฟมอนสวดมนต์ สวดมนต์เช้าเย็นทุกวันค่ะทำวาระเช้าเย็นทุกวัน ไม่ให้ขาด อย่างน้อยๆเลยถ้าแบบยุ่งจริงๆอะไรจริงๆขับรถก็สวดมนต์ในใจอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีแบบรีบก็สวดมนต์ในใจค่ะแต่ว่า หนึ่งขณะจิตของเราคือ นึกถึงตลอด นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ที่เรานับถือตลอดค่ะ ก็เลย ไม่รู้สิอยู่อยู่ในทุกลมหายใจเอางี้ดีกว่าอยู่ในชีวิตอะต้องบอกว่าอยู่ในชีวิตนะคะ เพราะถ้าเราถ้าเรามี มีสิ่งที่เราเคารพบูชา อยู่ในทุกลมหายใจในชีวิตของเราอะ ท่านไม่มีวันทิ้งเรา และท่านไม่ปล่อยให้เราแบบ หมดหนทางแน่นอนอันนี้เรื่องจริง <laughs> เพราะพิสูจน์กับตัวเองมาแล้วไง ถึงถึงพูดได้นะคะ
เอาละฮะโฟมอนตอนนี้เข้าสู่โหมดของเรื่องเล่าแล้ว โฟมอนมีเรื่องเล่าอะไรที่เป็นเชิงลี้ลับเหนือปาฏิหาริย์ประสบการณ์หลอนๆเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังหน่อยครับ
อืม อืมถ้าพูดถึงเรื่องความหลอน ตัวเราเองอ่ะ ไม่เคยเจอเรื่องหลอนนะคะ แต่ <laughs> มีแต่คนเจอเรื่องหลอนจากเรา <laughs> อืม ไม่รู้ว่าจะมีคนเชื่อหรือเปล่าแต่หลายคนชอบทักว่า ชอบเห็นผู้หญิง สวมชุดสีเขียว โอ้โหขนลุก ผู้หญิงสวยด้วยนะ ผู้หญิงสวยสวมชุดสีเขียวอยู่กับฟูมอน ขนลุก <laughs> เดินตาม มีคนเคยที่เคยเห็นเดินตามฟูมอน มีคนมีพี่นะคะที่เคยเห็นเดินตามเขาก็ทัก แล้วก็มีพี่เขาเคยเห็นมานอนกับเราอย่างเงี้ยตอนแบบไปสัมมนาแล้วตอนนั้นแบบนอนกันห้องเตียงรวมเลยเป็นทีมงานออแกไนซ์ที่ไปจัดงาน แล้ววันนั้นโฟมอนไม่สบาย อยู่ๆก็ไม่สบายทั้งที่ คือก่อนก่อนวันที่จะไม่สบายอะเอาชุดไทยมาลองคือแบบใส่ชุดไทยเพราะว่าอยากแบบโชว์คือแบบเราด้วยความที่เป็นนัก entertain ไงขึ้นเวทีก็แบบไม่ได้ต้องเปลี่ยนชุดหลายชุดมันต้องมีแบบโชว์หลายโชว์เพื่อความว้าว แล้วก็มีชุดชุดไทยที่เราเอามาใส่เอามาใส่ลอง แล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยชุดนี้สวยอ่ะ คืนนั้นก็ใส่ชุดนั้นไปก็เป็นครั้งแรกที่ที่ไปตอนนั้นอยู่กาญจนบุรีจำได้ เป็นสถานที่ที่ทุกคนบอกว่าที่เนี่ยแรงมาก ไอเราเนี่ยด้วยความที่สวดมนต์อยู่แล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเราเป็นคนไม่เคยเจอ ปรากฏว่าคืนนั้นไม่สบายเช้ามาลุกไม่ขึ้น แล้วพี่คนที่เขาเป็นคนที่แบบ เหมือนเขามีเซนส์อะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคือเห็นสองคนเลยนะ ว่ามีผู้หญิงสวยด้วย ใส่ชุดสีเขียวอันนั้นครั้งแรกเลยที่มีคนเคยพูดแล้วม่อนอ่ะไม่ อันนั้นครั้งแรกเลยนะที่มีคนเคยเล่าเรื่องนี้ สวมชุดสีเขียวนอนเฝ้าเราอะ นอนกับเราอะ โอ้โห แต่เราไม่เคยสัมผัสและไม่เคยรู้แล้วโฟมันไม่เคยรู้รู้แต่ว่าอบอุ่นเรามีความรู้สึกแบบนั้น จนมาครั้งที่สอง มีพี่คนหนึ่งเขาก็ทักแบบนี้อีกแต่ทักว่าเราอะ อยู่ในน้ำ ตอนนั้นโฟมันไม่รู้นะแล้วก็ตอนนั้น ไม่รู้ไม่ได้นึกถึงพญานาคหรืออะไรด้วยนะคะตอนนั้นณเวลานั้น อยู่ในน้ำแล้วก็เราอะนึกถึงเจ้าแม่ตะเคียนก่อนเลยตอนแรก <laughs> เพราะว่า เพราะว่าที่กาญจนบุรีอะมีต้นตะเคียนใหญ่แล้วทุกคนก็ไปไหว้กันใช่ไหมคะตอนนั้นคือพอเราเพราะมันปิ๊งแวบเรื่องนี้มาที่พี่เขาทักว่ามีผู้หญิงชุดไทยสีเขียวเดินตามโฟมอนอยู่ตลอดเลย เราไม่ทันได้คิดเลยว่าจะจะเป็นจากสายสายยานหรือเปล่าหรือทางไหนนะคะ เราคิดว่าเจ้าแม่ตะเคียนหรือเปล่าอันนี้คือเราแอบคิด จนมาคุณพี่สมาชิกท่านหนึ่งที่สวดมนต์นะคะ ไม่เคยเจอโฟมอน ไม่เคยเจอกันเลยมาก่อน แต่เขาสวดมนต์เหมือนม่อนสวดนโมเเขียวเนี่ยค่ะสวดมนต์เหมือนโฟมอนนะคะ แล้วคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเป็นผู้นำด้านด้านด้านการดูแลสมาชิกที่สวดมนต์ วันนั้นไปสวดมนต์กันที่บ้าน คุณอาผู้ชายท่านเนี้ยเขาทัก อยู่ๆเขาก็ทักพ่อกับแม่ ว่าลูกสาวอ่ะ อันนี้คือแม่โทรมาเล่าให้ฟังนะว่าว่าลูกสาวอ่ะ เนี่ยเขาเป็นคนที่มีบุญญาธิการนะมาเกิดนะ แล้วก็อดีตชาติเคย เป็นอยู่ในตระกูลของ พญานาค อืม มันเลยถึงบางอ้อมาจนถึงวันนี้ว่า อ๋อ สิ่งที่หลายๆท่านหลายๆคนทักหรือหลายๆคนเห็นเนี่ย แต่เราอ่ะกลับไม่เคยเห็นเลยนะคะ ม่อนก็เลยมาถึงบางอ้อจริงๆว่าอืม ใช่ เราก็น่าจะเป็นอดีตชาติก็น่าจะ ได้อยู่ในตระกูลของของนาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือคือความเชื่อที่เชื่อเชื่อจริงๆเพราะอย่างอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์ไก่ท่านที่เป็นนายพิธีจัดบวงสรวงอะไรเงี้ยค่ะเราเคยไปจัดรายการให้เขาไปเป็นพิธีกรให้เขาเขาก็เลือกเรา คนอื่นเขาก็ไม่เลือกเขาบอกอยากได้โฟมอน ไปจนถึงบ้านเขาคิดดูว่ามันไม่มีอะไรที่บังเอิญหรอกค่ะ ไปจนถึงบ้านเขาในกุเขาเนี่ยจะมีทั้งคัมภีร์ทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย อาจารย์เมตตาเรามาก แล้วอาจารย์ก็อยากเจอเรา บอกทางทีมงานให้ติดต่อโฟมอนเอาโฟมอนไป ไปบ้านอาจารย์รู้ไหมว่าวันนั้นพอถ่ายทำเสร็จ อาจารย์มอบภาพมาให้ภาพหนึ่งทุกวันนี้ยังตั้งอยู่ที่ห้องพระ เป็นภาพวาด พญานาคสอง พญานาคสองตัวหันหน้าเข้าหากันเป็นภาพวาดนะคะเป็นเหมือนผ้ายันนะผ้าดิบอะ แต่เป็นวาดเอา แล้วท่านก็บอกว่า เนี่ยเป็นของม่อน ว่าแบบอืม อ่ะ ชักจะเริ่มหลายคนแล้ว <laughs> หลาย หลายหลายคนมาก แล้วเราก็คือเราจะเป็นคนที่แบบ จะไม่อยากคิดไปเองอะไรเงี้ยค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่า มันบ่อยๆเข้าไม่ใช่หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คน ยิ่งจนมีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่เอพศิน เนี่ยมันยิ่งตอกย้ำ ว่า อืม มันคงมีอะไรในอดีตชาติที่เคยได้ มีบุญสัมพันธ์กันมาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอืมงั้นคงไม่ใช่เหตุบังเอิญสิ่งไหนที่ใครที่ใครทักมาคือเราก็แบบไม่ได้คิดไปเองเราก็ไม่ได้ลบหลู่ด้วยแล้วก็ไม่ได้มีคำว่าไม่เชื่อ แต่เราก็รับฟังแล้วก็น้อมรับแล้วก็ขอบคุณทุกวันนี้สวดมนต์อธิษฐานเรายังนึกถึงแล้วก็สวดมนต์อธิษฐานถึง เราไม่รู้ว่าอดีตชาติเราเป็นใครแต่นะแต่สิ่งที่เรารู้และทำให้ดีที่สุดคือณปัจจุบันเราคือใคร อันนี้คือโฟมอนยึดถืออย่างนี้นะณปัจจุบันเราคือใครแล้วก็ ทำคุณคุณงามความดี สายสายยานเนี่ยต้องสวดมนต์ต้องปฏิบัติดีชีวิตจะดีก็เรื่องจริงค่ะเมื่อก่อนโหเที่ยว ตีห้าไม่กลับ <laughs> ไม่กลับ ยันยาวไปงานเนี่ยโอ้โหปาร์ตี้สุดเหวี่ยง ทุกวันนี้ชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนได้เพราะธรรมะนะคะอันนี้กล้าพูดเพราะว่า พิสูจน์มาแล้ว ก็นี่แหละค่ะมันเป็นมันเป็นเหตุการณ์ลี้ลับที่เราอะไม่ได้เคยได้ได้สัมผัสทุกครั้งที่สัมผัสเราจะรู้สึกได้ว่าขนมันลุกแค่นั้นแต่คนที่เห็นน่ะคนที่เราไม่เคยเห็นแต่คนที่เห็นน่ะคือคนรอบตัวเลย นะคะก็ถ้าถ้าใครที่เคยเจอโฟมอนแล้วเคยเห็นเนี่ยก็กระซิบบอกมาได้นะคะ โฟมอนจะเป็นคนที่เวลาที่แบบ ใครที่แบบคิดไม่ดีกับเราหรือว่า ใครที่ อืมจะบอกว่าไงอะ อ่ะคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับเรา มันจะถูก มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ กันกันกันแล้วก็สุดท้ายแพ้ภัยตัวเองยกตัวอย่างมีตอนหนึ่งที่ ม่อนป่วยเป็นเบลพาซี่ค่ะ ปลายประสาทปลายประสาทอักเสบข้างนึงเนี่ยซีกเนี้ย กินน้ำเนี่ยน้ำไหลออกจากปากเลยนะแล้วก็ ตานอนไม่หลับอะหลับมันหลับไม่ลงอะค่ะแล้วมันก็ยักคิ้วไม่ได้คืออัมพฤกษ์ครึ่งหน้า แต่ตัวเองก็ยังหอบสังขารตัวเองไปกองถ่ายตอนนั้น <laughs> ดื้อมาก ทีนี้มันมี คนในกองอะ ล้อเรา เราไม่รู้ว่าด้วยความที่ล้อเราเนี่ย เขาด้วยความที่เขาแบบ ไม่ค่อยชอบเราด้วยหรือเปล่าเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากคิดเองเนาะ แต่ ล้อจะแบบล้อเราจนแบบท้ายที่สุดแล้ว คนเนี้ย เป็น <laughs> เป็นแบบเราเลยใช่แล้วทุกวันนี้ไม่ได้ร่วมงานกันละ คือทุกวันนี้คือ คือแบบห่างกันไปเองด้วยเหตุการณ์บางอย่างที่เรารู้สึกว่า เราร่วมงานกันไม่ได้ไม่ไม่ไม่โอเคต่อกัน เขาก็ห่างไปเองนะคะอันนี้ก็เป็นเอาก็เป็นเหตุการณ์หนึ่ง แต่หนึ่งเหตุการณ์ที่เรารู้สึกมหัศจรรย์ก็คือทำไมเราถึงมีความรู้สึกว่าแบบ เวลาที่เราอยู่เฉยๆเนี่ย เวลาที่เราอยู่ข้างล่างเวทีหรือว่าโดยที่เรายังไม่ได้แบบ ขึ้นไป ทำการแสดงอะไรเงี้ยค่ะ เราจะเหมือน เหมือนคนคนหนึ่งที่ปกติทั่วไปดูเหมือนไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ทุกครั้งเวลาที่ถูกจับแต่งองค์ทรงเครื่องเปลี่ยนผ้าหน้าผม แล้วส่วนใหญ่นะอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะส่วนใหญ่บริษัทที่ดิวเราเนี่ยค่ะ เป็นแบรนด์สีเขียวซะส่วนใหญ่ <laughs> อันนี้คือความมหัศจรรย์ เพิ่งมานั่งย้อนคิดว่าเออแบงค์นี้ก็เขียว เออแบรนด์นี้ก็เขียว โรงเรียนเก่ายังสีเขียวขาว ทุกอย่างมามาโทนเขียวหมดเลยเป็นคนโฉลกกับสีเขียวมาก แล้วก็ทำได้ดีด้วยทุกครั้งเวลาที่อยู่กับแบรนด์สีเขียวนะคะ แล้วจะบอกว่าความมหัศจรรย์อีกเรื่องนึงก็คือ มันเหมือนคนละคนน่ะ เคยเห็นไหมเวลาที่แบบ เวลาที่ขึ้นไปบนเวทีคืออันเนี้ยแม่ก็บอกเออ เวลามันขึ้นเวทีนี่ เฮ้ยมันเหมือนไม่ใช่โฟมอนนะ <laughs> อันนี้ก็เรื่องจริงนะ มันจะ สมองมันจะลั่นออกไปเองว่ามันจะต้องพูดอันนั้นมันจะต้องแสดงแบบนี้มันจะต้องทำท่านั้นท่านี้จะต้องเล่นอย่างนั้นอย่างนี้ มันไหลลื่นไปเองในทุกๆรอบที่เราขึ้นโชว์หรือว่าเราขึ้นทำการแสดงในเวลาไม่กี่นาทีอะค่ะ อืม แต่เวลาที่เราลงจากเวทีปุ๊บเราจะเหมือนคนที่แบบถูก ปิดสวิตช์ปั๊บนั่ง <laughs> มอนคิดว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ในตัวตนนะ อืม ที่แบบว่า เหมือนพอ คุณเคยเห็นไหมว่าเวลาที่แบบอยู่เฉยๆก็ยังไม่อะไรแต่พอได้ปะ แต่งองค์ทรงเครื่องได้ขึ้นไปเนี่ยบางทีเหมือน เหมือนมีอะไรบางอย่างมาฟิ้งอยู่ในร่างเราแล้วก็ เอาเลยค่ะทำการแสดงอย่างเต็มที่เลยค่ะ <laughs> ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่เราได้โชว์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นทำให้เราแฮปปี้แล้วก็มีความสุขเพราะมันก็เชื่อว่า อ่าที่หลายๆคนทักว่ามีมีมีเทพประจำตัวหรือว่ามีอะไรเงี้ยแล้วทุกคนเห็นน่ะนั่นแหละคือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าท่านสวยด้วยนี่ยังไม่เคยเห็นนะแต่ทุกคนบอกว่าสวยมากนะคะสวยมาก ก็ไม่ไม่ได้อยากเห็นหรอกค่ะเพราะว่าเพราะว่าตัวหนูเองก็ อธิษฐานให้ทุกวันอธิษฐานให้ทุกวันแล้วก็รับรู้ได้ว่าทุกครั้งที่เราทุกครั้งที่เรามีความทุกข์อะ โอบกอดเราเสมอเลย รู้สึกแบบนั้นจริงๆ ใช่ค่ะอันนี้คือความมหัศจรรย์ดูเป็นเป็นคนธรรมดาผู้หญิงธรรมดาแต่ ไม่ธรรมดา <laughs> เรื่องจริง <laughs> ก็เชิญชวนนะคะลูกเพจมูสเตชันทุกคนนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีประสบการณ์หรือว่ามีอะไรดีๆที่อยากจะร่วมแบ่งปันกันนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาทางเพจได้เลยนะหรือจะ inbox มาบอกกับแอดมินของเพจก็ได้ค่ะเผื่อว่าเรามีอะไรได้แชร์กันหรือใครจะสะดวกแบบจริงๆอัดเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเล็กๆส่งมาก็ได้นะคะเผื่อทางเพจจะได้แบบคัดเลือกมาแล้วก็เอามาแบ่งปันกันเป็นวิทยาทานค่ะทุกคน